สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกันเป็น EP ที่ 6 นะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับ 40 ชุดนะครับ ดับได้ทั้ง 6 ประตูนะครับ ระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ แคปหน้าจอรับไปพิจารณาเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็นำเลขดับ มา ตัดออกไปจากผัง 120 ชุดนะครับ ไม่รวมเบิ้ลหามนะครับ หากเลขเบิ้ลเลขหามก็จะไม่มีในโครงสร้างเหล่านี้นะครับ ขีดเดียวนะครับ ดับได้ท่านเดียวนะครับ2ขีดดับได้2ท่าน ส่วนระบายสีไว้นั้นเพื่อให้เห็นเด่นชัดว่าเป็นเลขเด่นที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ต่อไปก็เป็นการ รวม เลขเด่นนะครับที่ไม่ได้ถูกตัดทั้งหมดนะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ มารวมไว้ที่นี่แล้วทั้งหมดนะครับ งวดนี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ ให้เลขเด่นนะครับ4 5 6 มา1ตัวนะครับ ผมก็ได้วงไว้ ที่มีเลข4เลข5และเลข6ตามลำดับนะครับ เพื่อให้ท่านศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ส่วนเลขเด่นในงวดนี้อาจารย์พิมพ์ใจให้เลขเด่นนะครับ4 5 6มา1ตัวนะครับ ผมก็เลยวงไว้ที่ เลข4เลข5และเลข6ตามลำดับนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูล ไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้านะครับ ขอให้แฟนๆทุกท่านจงโชคดีนะครับมีเงินแสนเงินล้าน กันทุกท่านนะครับขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม